เชิญท่านอาจารย์สามารถกรรมาธิการชี้แจงครับ
ขอบเรียนท่านประธานครับผมสามารถมะลูลีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครครับ เรื่องที่ท่านวิชาพูดมานะครับผมขอชี้แจงครับ ว่าเรื่องตรงนี้ที่นอกการแข่งขันหมายความว่าการฟิตซ้อม ตอนนี้มีปัญหาใหญ่หลวงของประเทศไทยนะครับ คือเรื่องการยกน้ำหนักครับตรวจที่มหิดลเจ็ดคนนะครับไปแข่งขันต่างประเทศ มหิดลบอกว่าผ่านหมดทุกคนไปแข่งต่างประเทศกลับมานะครับในเจ็ดคนเนี่ยตรวจโดป ทางสหพันธ์ยกน้ำหนักบอกว่าคุณมีโดปนะครับจะต้องปรับ สิบเอ็ดล้านห้าแสน ถ้า สิบเอ็ดล้านห้าแสนนะครับประมาณ สามสี่ แสน ยู เอส นะครับแต่ถ้าในเดือนมิถุนายนนี้คุณไม่จ่าย สองแสน ดอลลาร์ก็คือประมาณ หกเจ็ด ล้านบาทเนี่ยคุณจะไม่ได้ไปแข่งขันโอลิมปิกผมถามนี่คือความผิดของใครครับ สมาคมยกน้ำหนักเป็นสมาคมที่ผมเห็นใจมากนะครับไม่ว่าพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยหรือคุณบุษบาที่เป็นนายกสมาคม หาเงินหาทองหาโฆษณา สนับสนุนสปอนเซอร์เพื่อสนับสนุนประเทศไทยได้เหรียญทองไปแล้วครับปวีณาทองสุขประภาวดีเหรียญเงินเยอะแยะเหรียญทองแดงก็มีแต่ทำไมเขาจะต้องมาตกหนักว่าเขาจะต้องหาเงินที่ไหนไปผ่อนให้เขาหกล้านกว่าในฐานะนายกสมาคม แล้วถ้าเบื่อไม่ให้ก็ไม่มีโอกาสไปโอลิมปิกปีนี้เลิกฝันเลยครับโอลิมปิกเกี่ยวกับยกน้ำหนักถ้าคุณไม่มีสิบเอ็ดล้านห้า รัฐบาลรัฐมนตรีจะช่วยไหมครับในตรงนี้เพราะนั้นต้องเรียนนะครับว่าวันนี้เห็นใจนักกีฬาอย่างมากเลยนะครับที่ว่าฝึกซ้อมต้องยกน้ำหนักลูกเหล็กเนี่ยนะครับ ต้องลดน้ำหนักด้วยต้องยกด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำมาเพื่อประเทศชาติตลอดเวลาแต่ขณะนี้จะไม่มีโอกาสได้ไปแข่งขันเพราะต้องหาเงินสิบเอ็ดล้านห้าเพราะนั้นต้องเรียนแล้วครับว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่ดำเนินการผ่านกฎหมายตรงนี้นะครับ เราไม่มีโอกาสไปแข่งขันโอลิมปิกทุกชนิดกีฬานะครับเพราะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่านี่คือการเร่งรัดในการที่ทำไมประเทศไทยต้องออกกฎหมายนี้และการที่เราทำไมจะต้องไปตรวจนอกการแข่งขันคือก่อนจะไปการแข่งขันที่ซ้อมก็ต้องไปตรวจก่อนครับว่าประเทศเราเราชัวร์ไหมว่าเราไม่มีสารตกค้างหรือสารกระตุ้นอะไรก็ตามแต่พอไปถึงประเทศนู้นเนี่ยนะครับกลับไปโดนอย่างนี้ขึ้นมาก็ไม่ทราบแล้วครับว่าเป็นการหาเงินของสหพันธ์ยกน้ำหนักโลกหรือเปล่าถ้าไปกล่าวหานะครับว่าทำไมประเทศไทย โดนถึง สิบเอ็ดล้านห้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องวิงวอนครับว่าทำอย่างไรก็ตามผมอยากให้นักยกน้ำหนักได้มีโอกาสไปแข่งขันครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถ มยุรินทร์ครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ขบผมนายสามารถมะลูลีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดกรุงเทพมหานครในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมได้แปรยติในมาตราสี่ในเนื้อความของมาตราสองเก้าหนึ่งทับหนึ่งโดยได้ขอแปรยติ แก้ไขเพิ่มเติมข้อความดังต่อไปนี้วรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งและสองเป็นดังนี้ มาตราสองเก้าหนึ่งทับหนึ่งให้แก้ไขเพิ่มเติมข้อความ ในเรื่องให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่แก้ไขจัดทำร่างรัฐธรรมนูญตามหมวดนี้ประกอบด้วยสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนโดยการคำนวณราษฎรทั้งประเทศตามหลักฐานทะเบียนราษฎรที่ประกาศปีสุดท้ายโดยใช้เกณฑ์ประชากร สองแสน คนต่อจำนวนสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งคนจังหวัดใดมีประชากรไม่ถึงจำนวนดังกล่าวให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้หนึ่งคนจังหวัดใดที่มีเศษเหลือจากการคำนวณดังกล่าวประชาชนเกินหนึ่งแสนคนก็ให้เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้อีกหนึ่งคนข้อที่สองสมาชิกซึ่งมาจากการคัดเลือกโดยที่ประชุมของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ท่าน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 สามารถขออภัยท่านกำลังอยู่มาตราไหนเนี่ย
มาตราสี่แต่เกี่ยวพันไปถึงสองเก้าหนึ่งทับหนึ่งครับ
สองเก้าหนึ่งทับหนึ่งเอาไว้ให้ถึงตรงนั้นแล้วผมจะเชิญ
เดี๋ยวผมจะมีวาระสิบเอ็ดก็อีกไม่ไม่นานแล้วครับ
ไหนฮะ
ก็เหลืออีกหนึ่งอีกอีกนิดเดียวครับ สมาชิกซึ่งมาจากการ
ท่านท่านอย่างนี้ฮะมันข้ามไปอย่างนั้นไม่ได้อะตอนนี้อยู่ในมาตราสี่เดี๋ยวผมจะเชิญท่านอีกที
ครับครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสามารถ มะลูลีมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดกรุงเทพมหานครในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมได้รับเกียรติจากประธานเรียกถึง เจ็ดแปด ครั้งได้นะฮะ ผมได้แปลยติไว้มาตราสี่เนื้อความมาตราสองเก้าหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ผมฟังมาอยู่สองสามวันนี้ ก็มีแต่เรื่องเก้าสิบเก้าหรือสองร้อยผมถามหน่อยครับว่าทำไมต้องเก้าสิบเก้า ผมถามว่าถ้าท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้ตั้งจังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ผมบอกได้เลยครับถ้ามีเจ็ดสิบหกจังหวัดคุณก็บวกกับยี่สิบสามเพราะคุณต้องการเลขเก้าสิบเก้า ผมไม่เห็นไม่เหตุผลอะไรคุณต้องล็อกด้วยเลขเก้าสิบเก้าตลอดเวลาไม่ได้ถ้าถามว่ามีจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดคุณจะเอายี่สิบสามไหมต้องยี่สิบสามคุณไม่มีทางหรอกครับเก้าสิบแปดนะเพราะฉะนั้นผมถามว่าทำไมตัวเลขของคุณเนี่ย จะไปเปลี่ยนจากเก้าสิบเก้าไม่ได้เลยเนี่ยเพราะคงมีคนล็อกเลขนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนเลยครับว่าของท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวัดในการที่ทำไมถึงต้องเก้าสิบเก้าอันนี้ทุกคนฟังดูเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยเหรอครับผมคิดว่าในเรื่องต่างเหล่านี้ที่บางคนบอกว่าสองร้อยคนก็มีเหตุผล ผมเคยเป็นผู้สมาชิกกรุงเทพมหานครปีสองห้าสี่เก้ามีมีสิบแปดคน มีมากน้อยตามประชากรอันนั้นผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ ดีครับแล้วก็มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดตามที่ท่านก็ต้องเก้าสิบเก้ามาตลอดเวลายืนมาสองสามวันจะขอต่อรองอย่างไรก็ตามก็ยืนอยู่ที่เลขเก้าสิบเก้าท่านครับมาตราที่ผมได้ขอแก้ไขเพิ่มเติมผมมีอยู่สองวรรคครับ โดยเฉพาะในหมวดต่างๆที่เราได้พิจารณาเมื่อก่อนก็บอกว่ามีหมวดพระมหากษัตริย์ที่ไม่ขอแก้ไขผมอยากจะถามว่าในหมวดสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ยท่านว่าอย่างไรครับ ผมต้องเรียนนะครับว่า มาตราสามสิบเจ็ดบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในการนับถือศาสนานิกายศาสนาหรือลัทธินิยมในทางศาสนาและมีเสรีภาพในการปฏิบัติตามศาสนาธรรมศาสนาบัญญัติหรือปฏิบัติตามพิธีกรรม ในการใช้เสรีภาพตามวรรคหนึ่งบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองให้ไม่ให้รัฐกระทำการใดๆอันเป็นการรอนสิทธิหรือเสียประโยชน์อันไม่ควรได้เพราะสาเหตุที่นับถือศาสนานิกายของศาสนาลัทธินิยมผมเห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ มาตรานี้ทำไมรัฐบาลเนี่ยนะครับพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาปฏิบัติตามหลักศาสนาคุมฮิญาบไปเรียนหนังสือโรงเรียนก็ไม่ยอมให้เรียนนะครับเป็นโรงเรียนวัดหนองจอกพี่น้องประชาชนมาที่ทำเนียบพันกว่าคนท่านรัฐมนตรีวรวัฒน์ในขณะนั้นก็รับปากว่าจะดูแลให้สรุปแล้วแก้ไขไม่ได้ครับเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่าถ้าเผื่อให้คุมฮิญาบมาก็จะต้องขอที่ดินคืนจาก ไม่ไม่ให้สอนแล้วครับให้เลิกเลยครับอันนี้แหละครับมาตราสามสิบเจ็ดก็ช่วยอะไรพี่น้องประชาชนไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องเรียนครับพี่น้องมุสลิมเห็นว่าอันนี้มันเหมือนกับน้ำผึ้งหยดเดียวทำไมล่ะครับผมมีเพื่อนเป็นชาวพุทธมากมายก็บอกว่าอย่างนี้ผมว่าทางเจ้าอาวาสทำไม่ถูกคนจะนับถือศาสนาอะไรก็ควรให้เขาปฏิบัติตามศาสนกิจเขาไปเขตเขาทำบัตรประชาชนเขาสามารถคุมฮิญาบก็ไม่เห็นใครผิดอะไรนะฮะนี่ผมต้องเรียนเลยครับว่ามาตราสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ย ต้องถือว่าต้องปฏิบัติให้อยู่อย่างนี้นะครับมุสลิมไม่ใช่เป็นประชากรชั้นสองนะครับนับถือศาสนาต่างกันทำไมท่านถึงจะต้องมาแบ่งปันว่าห้ามแต่งตัวอย่างนั้นห้ามแต่งตัวอย่างนี้การแต่งตัวมิดชิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมผมเห็นขณะนี้ไม่ว่าใน เฟซบุ๊ก ที่ไหนมีแต่โพสต์ภาพหวาบหวิวเยอะแยะไปหมดนะครับทำไมอยากเห็นอย่างนั้นล่ะครับการที่เขาแต่งตัวคลุมฮิญาบที่มิดชิดถูกต่อหลักการศาสนาทำไมถึงทำไม่ได้ผมก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญอย่างมาตราสิทธิเสรีภาพต้องคำนึงและต้องปฏิบัติให้เป็นไปตาม ที่เขียนไว้นะครับในเรื่องต่างโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นี่ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ผมได้เข้ามาเป็นวุฒิสมาชิกที่มี สิบแปด คนมา ห้าสิบ ก็จะมีการไปฉีกรัฐธรรมนูญกันอีกแล้วครับในการที่ บอกแก้ไขมาตราเดียวดูไปดูมาจะแก้ไขทุกมาตรา ซึ่งก็ต้องเรียนนะครับว่า ผมอยากให้สมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงประชาชนนั้นให้คำนวณราษฎรตามหลักฐานทะเบียนราษฎรที่ประกาศร่างรัฐธรรมนูญคนจังหวัดใดประชากรไม่ถึงจำนวนดังกล่าวถ้าเกินหนึ่งแสนคนก็ให้มีการเลือกตั้งได้อีกหนึ่งคน สองสมาชิกซึ่งมาจากคัดเลือกในที่ประชุมของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวนสามสิบคนครับจากมีผู้เชี่ยวชาญมหาชนหกคน เชี่ยวชาญด้านสาขารัฐศาสตร์ประสานศาสตร์หกคนผู้เชี่ยวชาญจำนวนแปดคนผู้มีประสบการณ์ทางการเมืองการบริหารราชการหรือการร่างรัฐธรรมนูญตามหลักเกณฑ์ของการเลือกตั้งสิบคนซึ่งผมต้องเรียนครับท่านประธานครับ ผมเห็นมีพูดเป็นกันมากมายมหาศาลแล้วนะครับว่าให้มีสาขานั้นสาขานี้แต่ผมเป็นคนที่มาจากการกีฬาครับผมไม่เคยมีเห็นว่าใครจะเอาคนกีฬาเข้ามาร่วมร่างรัฐธรรมนูญผมเห็นว่าสาขากีฬาควรจะต้องเป็นสาขาหนึ่งที่มาร่วมร่างรัฐธรรมนูญเพื่อในการที่รัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการที่บริหารประเทศเป็นประโยชน์ต่อการที่จะทำให้คนมีจิตใจเสียสละเพื่อส่วนรวมจะทำให้คนมีจิตใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยท่านประธานครับ ตรงนี้ต้องเรียนเลยครับว่าผมเคยเป็นสวสี่เก้ามีการฉีกรัฐธรรมนูญผมก็มีความเศร้าใจว่ารัฐธรรมนูญสี่สิบเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่ก็ถูกฉีกแต่เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับต้องเรียนท่านประธานครับ ผมเศร้าใจอย่างมากพี่น้องประชาชนที่เป็นอยู่ในวงการกีฬาก็คือว่า มีการฉีกพรบมวยออกมาให้เห็นทางจอโทรทัศน์ทั่วประเทศเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนหลอกลวงยังไงท่านประธานตามผมมานะครับ นักมวยวันนั้นที่มีการบอกว่าบัวขาวปอประมุขมาชกแทนจริงๆนักมวยบัวขาวไม่ได้ต่อยกับนักมวยที่เขาต่อยตัวนั้นนะครับ ถามว่านักมวยรัสเซียคนนั้นเนี่ยเขาขึ้นมาบนเวทีคุณไปหลอกเอานักมวยตัวหนึ่งคือบัวขาวมาต่อยกับเขาเนี่ยถ้าเขาตายไปใครรับผิดชอบครับต่อหน้ารัฐมนตรีต่อหน้าอดีตรองนายกรัฐมนตรี ต้องถามครับว่าที่กฎหมายมวยถูกฉีกไปแล้วตอนนี้พี่น้องหัวหน้าคณะมวยโทรมาหาผมว่าจะคืนบัตรหัวหน้าคณะเพราะอะไรครับเพราะมันใช้อะไรไม่ได้เลยครับถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนี่แหละครับมวยไทยโกอินเตอร์ทำให้จมไปอยู่ใต้บาดาลอย่างนี้ผมบอกเลยครับว่าประเทศไทยนี้ถ้าเห็นอะไรก็ทำได้ทำได้รอนิรโทษรอนิรโทษเดี๋ยวรอแก้กฎหมายรอนิรโทษเจ๊งครับ ต้องเรียนเลยครับว่าบางคนอาจจะชื่นชมชนะใครก็ชื่นชมครับแต่การที่เหมือนไปหลอกเขาครับว่านักมวยคืนชกไม่ได้ครับขอเปิดมาก็โผล่เข้ามาเลยแต่นักมวยฝรั่งคนนั้นถ้าเขารีบลงเวทีว่าไงครับถ้าเขาบอกว่าโอ้ยงั้นไอไม่ได้สัญญาต่อยกับบัวขาวบัวขาวมาต่อยกับไอได้ยังไงเกิดเขาตายไปใครรับผิดชอบครับมันต้องเรียนเลยครับว่าไปฉีกกฎหมายทิ้งเนี่ย ทำในสมัยท่านชวนหลีกภัยครับท่านเป็นคนที่เห็นใจ การที่คนเป็นนักมวยมีอาชีพเพราะจังหวัดท่านกับพุทธล้อเหล็กดังมากนะครับเพราะฉะนั้นก็นำกฎหมายมวยเข้ามาแล้วแต่วันนี้ชาวมวยทั่วประเทศบอกว่าถ้ามีโอกาส
ท่านท่านสามารถครับ มีเพื่อนสมาชิกประท้วงครับเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับประเสริฐจันทรรงทอง สมาชิกรัฐสภาที่กำลังอภิปรายข้อที่สี่สิบสามครับ ท่านกำลังพูดในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ ที่พวกเรากำลังพิจารณาอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่ท่านแปรญัตติไว้ใน วาระสองใน ในมาตราสองเก้าหนึ่งทับหนึ่งเป็นเรื่ององค์ประกอบของสสรนะฮะผม ผมได้ฟังท่านตอนต้นในเรื่องศาสนาแล้วก็มาเรื่องบัวขาว นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นคนละประเด็น กับที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่นะครับขอท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยนะครับให้อยู่ในประเด็นด้วยขอขอบคุณครับ
ครับ เอ่อก็ขอความกรุณาท่าน ช่วยอยู่ในประเด็นนะครับอย่าอย่าออกไปไกลมากนะท่านครับ
ที่ผมยกตัวอย่างเพราะไม่เห็นมีใครเลยครับบอกว่าจะเอาผู้เชี่ยวชาญด้านการกีฬามาเป็นสสรผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าไอ้เชี่ยวชาญด้านการกีฬามาอยู่เนี่ยอย่าให้สังคมของไทยทุกวันนี้นะครับไม่ใช่เป็นรัฐมนตรี เอางบของรัฐบาลมาจัดมวยแต่ว่าเป็นการไปปล้นหัวหน้าคณะเข้ามาหัวหน้าคณะเขาอยู่เก้าขวบมาถึงยี่สิบเก้าปีแล้วแล้วก็ไปทอดทิ้งเขาเนี่ยผมบอกเลยผมเป็นหัวหน้าคณะมาอายุยี่สิบปีนะครับนี่พูดในนามวงการกีฬานะครับมีโอกาสตรงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเศร้าใจครับถ้าประเทศเราเป็นอย่างนี้สังคมเราไม่ยอมรับกฎกติกามา จะมีกฎหมายอะไรก็ไม่มีความหมายที่ผมยกตัวอย่างไม่ใช่นอกประเด็นนะครับบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ถ้าประเทศไทยเห็นว่าถ้าฉีกอะไรได้ฉีกฉีกอะไรได้ฉีก จบเอวังประเทศไทยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับท่าน พอนะไม่ไม่ประท้วงนะ นะครับ ท่านท่านจบแล้วฮะครับ ครับ เรายัง เรายังมีอีกสองท่านนะครับ เชิญท่านพุทธิพงศ์ ปนการครับ ท่านท่านสาธิตมีอะไรครับ อ่าท่านพุทธิพงศ์ครับ